ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขามีข้อความอะไรจะบอกถึงคุณหรือไม่ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Four of Pentacles Page of Wands Six of Wands Nine of Wands Knight of Pentacles ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ เขายังรักและมั่นคงต่อคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็หวงแหนในตัวคุณนะคะ รู้ว่าตัวคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดที่เขามีอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังพยายามที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ กำลังที่จะทำให้ตัวเองพบเจอกับความสำเร็จนะคะ เขาอยากที่จะเอาชัยชนะมาอวดคุณนะคะ ให้คุณได้เห็นนะคะว่าตัวเขานะคะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเขาเองค่ะ ชีวิตของเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้สุขสบายนะคะ เขาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับสถานการณ์ชีวิตของเขา แต่เขาก็ยังมีความเชื่อมั่นค่ะว่าเขาเองจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ เขากำลังภาคเพียรกับการทำชีวิตของเขาที่จะให้ตัวเองมีความมั่นคงทางด้านของการงานการเงินนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาพบเจอกับคุณค่ะ แล้วเขาก็จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณอย่างมีความสุขนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณและเขา ขอให้สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนี้นะคะ